ออมความรู้ ออมวิชา ออมปัญญา ormschool ค่ะ ค่ะ
ความรู้ดีๆ จะฟรีเสมอไป มาเถอะครับ มาช่วยกันสร้างคลิปความรู้ดีๆ เพื่อคนรุ่นนี้และคนรุ่นต่อไปให้ถึง หนึ่ง ล้านคลิป สนับสนุนความฝันนี้ได้ทางมูลนิธิ ormschool บริจาคผ่านธนาคารกสิกรไทย ประเภทออมทรัพย์ ชื่อบัญชี มูลนิธิ ormschool เลขที่บัญชี หนึ่ง ห้า หนึ่ง แปด หก หก สาม สาม สอง แปด คำตอบของโจทย์ข้อนี้คือ เมื่อเราเป็นผู้ให้ ทุกคนจะได้รับแบบไม่รู้จบ
ข้อ สี่สิบสี่ ข้อนี้เนี่ยเขาให้สูตรโครงสร้างของสารเคมีมาทั้งหมด ห้า ตัว แล้วถามว่า choice ในข้อใดผิด ข้อนี้เนี่ยเราก็ลองไปดู choice กันก่อนเนาะว่าเขาพูดถึงอะไรบ้าง แล้วก็ค่อยมาพิจารณาสารแต่ละตัว ข้อ หนึ่ง เอทิลเบนซีนไม่สามารถฟอกจางสีโบรมีนได้ การฟอกจางสีโบรมีนเนี่ย มันแบ่งออกเป็นสองปฏิกิริยา ก็คือการเติม อันเนี้ยมันจะเกิดกับพันธะคู่หรือสาม ก็จะเกิดในที่มืดได้เนาะ ปฏิกิริยาที่สองก็คือการแทนที่ อันเนี้ยจะเกิดกับแอลเคน ก็คือมันเป็นปฏิกิริยาแบบ radical ดังนั้นมันเลยต้องอาศัยแสงทำให้โบรมีนเนี่ยแตกตัวเป็น radical นะเรามาดูตัวเอทิลเบนซีน เอทิลเบนซีนเนี่ยสามารถเกิดการแทนที่ได้ แต่ว่าตรงที่เป็นอะโรมาติกเนี่ย มันมีความเสถียรของพันธะมากเนาะ เพราะว่ามันสามารถเกิด resonance ได้ พันธะในอะโรมาติกเนี่ยปกติเขาจะนับเป็นพันธะ หนึ่งจุดห้า เพราะว่า เออ เวลามันเกิด resonance อย่างเงี้ย มันก็เกิดการกระจายอิเล็กตรอนที่สม่ำเสมอกัน ตัวอะโรมาติกเนี่ยจะไม่เกิดการเติมเนาะ ดังนั้นข้อหนึ่งเนี่ยก็เลยผิด เพราะว่ามันสามารถเกิดการแทนที่ได้นั่นเอง ข้อสอง ยูจีนอลสามารถฟอกจางสีโบรมีนได้ในที่มืด แสดงว่ามันจะต้องมีพันธะคู่เนาะ หรือว่าอาจจะเป็นพันธะสามก็ได้ ก็คือเป็นพันธะที่ไม่อิ่มตัว เรามาดูตัวยูจีนอลเนี่ย มันก็มีอะโรมาติก อะโรมาติกเนี่ยมันไม่เกิดเนาะ ดังนั้นตัวที่จะเกิดได้เนี่ย ก็เลยจะต้องเป็นพันธะคู่ตรงนี้ ก็ข้อนี้ก็เลยถูก ต่อมาข้อสาม การบูรแล้วก็แอซิโตนเนี่ยมีหมู่ฟังก์ชันเดียวกันก็คือคาร์บอนิล แอซิโตนเนี่ยหน้าตาเป็นแบบนี้เนาะ แล้วเรามาดูการบูร เออ ตัวหมู่คาร์บอนิลเนี่ยก็คือ C พันธะคู่ O อย่างนี้เนาะ ก็ตัวการบูรเนี่ยเราจะเห็นว่ามันก็มี C พันธะคู่ O ตรงนี้เหมือนกัน ดังนั้นทั้งสองตัวนี้เนี่ยก็เลยมีหมู่ฟังเออหมู่ฟังก์ชันคาร์บอนิลก็เลยถูก ความจริงคาร์บอนิลเนี่ยเออมันก็ดูแค่ C พันธะคู่ O อย่างสารที่เป็นแอลดีไฮด์อะไรอย่างเงี้ยบางทีเขาก็นับว่าเป็นหมู่คาร์บอนิลด้วยเนาะ ต่อมาข้อสี่ ผลิตภัณฑ์หนึ่งที่ได้จากการไฮโดรไลซิสของน้ำมันระกำคือเมทานอล การไฮโดรไลซิสเนี่ยคือการใส่น้ำเข้าไปทำให้เอสเทอร์เนี่ยมันแตกตัวเนาะ ก็คือได้ออกมา ความจริงอาจจะเป็นตัวเอไมด์ก็ได้ แต่ว่าถ้าในกรณีนี้เนี่ยเราพูดถึงตัวเอสเทอร์เนาะ เพราะว่าอันนี้มันเป็นหมู่ฟังก์ชันเอสเทอร์ สิ่งที่มันจะได้ออกมาเนี่ยก็คือมันย้อนกลับจาก esterification ก็เลยได้ออกมาเป็นแอลกอฮอล์ แล้วก็เป็นคาร์บอกซิลิก เราก็มาดูตัวแอลกอฮอล์กันว่ามันได้เป็นเมทานอลหรือเปล่า ตัวที่ได้ออกมาเนี่ยมันคือตัวนี้ ก็จะได้ออกมาเป็น โอ เอช แล้วก็ ซี เอช สาม ตัวนี้ก็คือเมทานอลเนาะ ดังนั้นข้อนี้เนี่ยก็เลยถูกนั่นเอง ต่อมาข้อห้า ผลิตภัณฑ์หนึ่งจากการไฮโดรไลซิสของพาราเซตามอลคือกรดแอซิติก ก็ในทำนองเดียวกับข้อสี่เลยเนาะ แค่ว่าเปลี่ยนเป็นเอไมด์ เอไมด์เนี่ยจะได้ออกมาเป็นเอมีนกับคาร์บอกซิลิกเนาะ อันนี้เป็นเอไมด์อยู่ตรงนี้ ดังนั้นส่วนเล็กที่เราได้ออกมาเนี่ย ที่เป็นคาร์บอกซิลิกเนี่ย เราจะได้ออกมาเป็นแบบนี้เนาะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันก็เรียกชื่อว่าเป็น acetic acid นั่นเอง ก็ข้อนี้ก็เลยถูกด้วยเนาะ เราก็เลยสรุปได้ว่าข้อที่ผิดเนี่ยมีเพียงข้อเดียวก็คือข้อหนึ่ง ก็เดี๋ยวลองมาทวนกันดูเนาะ เมื่อเราดูสูตรโครงสร้างแล้วเนี่ย ปฏิกิริยาที่มันจะเกิดขึ้นได้เนี่ย เราก็จะต้องจำได้เนาะว่ามันเกิดปฏิกิริยาอะไรขึ้นได้กับหมู่ฟังก์ชันใดบ้าง อย่างเช่นการฟอกจางสีโบรมีนเนี่ย จะแบ่งออกเป็นการเติม ก็คือจะเติมพันธะคู่กับพันธะสาม ได้ออกมาเป็นโบรมีนที่อยู่ บนคาร์บอนสองตัวเนาะ อันนี้เนี่ยสามารถเกิดในที่มืดได้ แล้วก็ไม่มีผลิตภัณฑ์ข้างเคียง ส่วนการแทนที่เนี่ยจะเกิดกับแอลเคนจะเกิดในที่สว่างเท่านั้น นอกจากนี้แล้วเนี่ยก็จะได้ bromic acid ออกมาด้วย ก็ข้อแรกเนี่ยเราก็ดูว่าเออมันมีพันธะ แอลเคนที่สามารถเติมได้ไหมหรือว่ามีพันธะคู่ อ่าอ่าตัวแอลเคนเนี่ยเป็นแทนที่แล้วก็พันธะคู่เนี่ยเป็นการเติมเนาะ เราจะเห็นว่าเอทิลเบนซีนเนี่ยมันมีพันธะเดี่ยว ตรงที่ยื่นออกมานอกเหนือจากอะโรมาติกก็จะเกิดการแทนที่ตรงนั้นได้ ต่อมาคือยูจีนอล ฟอกจางสีโบรมีนในที่มืดได้แสดงว่ามันต้องมีพันธะคู่หรือพันธะสาม ซึ่งพอเราตัดตัวอะโรมาติกออกไปเนี่ย มันก็ยังมีพันธะคู่อยู่เนาะ ก็เลยเกิดการฟอกจางสีในที่มืดได้นั่นเอง ข้อสามการบูนแล้วก็แอซิโตนเนี่ยมีหมู่ฟังก์ชันเดียวกันก็คือคาร์บอนิล คาร์บอนิลคือ C พันธะคู่ O แอซิโตนเนี่ยก็มี แล้วก็การบูนเนี่ยก็มีตรงนี้เนาะ ข้อนี้ก็เลยถูก ข้อสี่ ผลิตภัณฑ์หนึ่งจากการไฮโดรไลซิส ของน้ำมันระกำเนี่ยคือเมทานอล การไฮโดรไลซิสเนี่ยก็อาจจะเกิดกับเอสเทอร์หรือเอไมด์ก็ได้เนาะ โดยที่เอสเทอร์เนี่ยจะให้ออกมาเป็นแอลกอฮอล์กับคาร์บอกซิลิก ก็คือเป็นกระบวนการย้อนกลับของ เอ่อ esterification นั่นเอง ส่วนถ้าเป็นเอไมด์เนี่ยก็จะได้ออกมาเป็นเอมีนกับคาร์บอกซิลิก ก็คือย้อนกลับของเอไมด์ synthesis เนาะ ก็เราดูฝั่งที่เป็นแอลกอฮอล์ เราจะได้ว่าน้ำมันระกำเนี่ยมันให้เมทานอลออกมาจริงๆ ส่วนข้อห้าเนี่ยที่ทำให้เอไมด์แตกตัวเนี่ย เขาบอกว่ามันจะได้กรดแอซิติกออกมา ก็เราจะได้ออกมาจากฝั่งนี้เนาะ ก็จะเป็น acetic acid จริงๆ ข้อสี่กับข้อห้าเนี่ยก็เลยถูก ข้อนี้ข้อที่ผิดก็เลยเป็นข้อหนึ่งเพียงข้อเดียว
ออมความรู้ ออมวิชา ออมปัญญา ormschool ค่ะขอบคุณค่ะ